คลิปนี้นะคะก็ดำเนินมาถึง EP3 แล้วค่ะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่สาวๆเขาเมาท์มอยกันนะคะ แล้วก็เคยให้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆ ตามนิตยสารต่างๆนะคะ ซึ่งแอดก็จะไปรวบรวมแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังนะ เพราะว่าแน่นอนค่ะว่าช่วงนี้นะคะสาวๆblackpinkก็จะเงียบๆนิดนึงเนาะ เพราะว่ากว่าจะออก The Album นะคะในวันที่ 2 ตุลาเนี่ยก็คาดว่าช่วงนี้ก็คงจะมีกิจกรรมที่ต้องทำแบบงานถ่ายอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะก็อาจจะทำให้พวกเธอนะคะไม่ได้มาอัพเรื่องราวต่างๆนะคะ ก็เลยไปหามานะ ก็จริงๆเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าตลกมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องราวนะคะของพี่ชายจีซูค่ะจำได้ไหมเอ่ยช่วงที่เขากำลังจะแต่งงานนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็ยังมีความกังวลนะคะว่า blackpink น่าจะมาร่วมงานแต่งด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย blackpink ก็ไปงานโคเชล่านะคะ แล้วมันมีช่วงเวลาก็คือเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวเนาะ เหมือนกับงานตรงนั้นก็ยังทำอยู่ แล้วก็วันแต่งงานก็คือเหมือนกับ มันคาบเกี่ยวกันนะมันกลัวว่ามันจะมาไม่ทันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย blackpink ทั้ง 4 คนนะคะก็มาร่วมงานทันเวลานะคะ แล้วก็มาสร้างเซอร์ไพรส์นะคะให้กับเหล่าบรรดา ผู้คนนะที่มาร่วมงานแต่งด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ทราบด้วยซ้ำนะว่าผู้ชายคนนี้นะคะเป็นพี่ชายของจีซูblackpink อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แบบว่าเขาก็มีการถ่ายออกมาบ้างนิดหน่อยนะ คือก็ด้วยความเกรงใจเนอะเพราะว่าที่นู่นก็จะแบบว่า keep เรื่องความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีอยู่ช่วงตอนนึงค่ะที่พี่ชายจีซูนะก็มีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับภรรยาของเขานะที่มีความเครียดมากๆค่ะ เรียกว่าเครียดกันเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ที่รู้ว่า blackpink จะมาร่วมงานแต่งด้วยนะคะ โดยบอกค่ะว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกเครียดค่ะ เพราะว่ากลัวนะว่า blackpink เนี่ยจะไม่ชอบอาหารที่เธอเลือกไปนะคะ เพราะว่าพี่ชายของเธอค่ะก็บอกว่า แฟนของเขาเนี่ยเป็นคนที่เลือกเมนูอาหารทุกอย่างเลยนะ แล้วก็แฟนของเขาเนี่ยเป็นคนที่กินไม่เหมือนคนอื่นนะพูดง่ายๆว่าก็เลยกลัวว่าเอ๊ะแล้วเดี๋ยวblackpinkมาจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอไปถามจีซูก็ได้คำตอบออกมานะ ซึ่งบอกว่ามันตลกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจีซูนะก็บอกว่าพี่คะไม่ต้องเครียดนะคะ พวกเรากินหมดค่ะ เน่าบูดเราก็กินได้นะคะ <laughs> ก็เธอนะคะ ก็เลยทำให้พี่ชายของเธอค่ะ หายเครียดกันไปเลยนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ต้องบอกความจริงแบบนั้นก็ได้นะคะพี่ซู ซึ่งในตอนที่ มีงานแต่งใช่ไหมก็หลายคนค่ะก็ไปโฟกัสที่พี่ชายนะ ซึ่งก็จะมีนะคะรูปมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ เพราะตอนนั้นแบบคล้ายๆกับแอบถ่ายเนาะถ่ายมาแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเห็นพี่ชายค่ะอยู่บนเวทีนะคะ แล้วก็มีการนะคะกำหมัดแบบนี้นะคะ พร้อมกับภาพแซวๆนะ เพราะว่าด้านล่างเวทีเนี่ยก็จะมีนะคะคนมาขอถ่ายรูปจีซูเนี่ยเพียบเลยนะคะ ก็อารมณ์ประมาณว่า <laughs> เขาแซวกันนะบอกว่าเมียก็ต้องแต่งนะคะ น้องสาวก็ต้องหวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีนะคะ เป็นเรื่องราวนะช่วงตอนหนึ่งเนาะที่เคยเกิดขึ้นนะคะ สาวๆblackpinkไปงานแต่งงานของพี่ชายจีซูนะคะ แล้วก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักเกิดขึ้นค่ะแอดก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะ เป็น unseen เนาะเป็นเบื้องหลัง <laughs> เหตุการณ์นะคะ ก็จะมาเล่าอยู่เรื่อยๆนะ คือช่วงนี้แอดไปอ่านตามนิตยสารต่างๆนะคะที่เขามีการให้สัมภาษณ์กัน แล้วก็รู้สึกว่าบางเรื่องก็น่าสนใจ แล้วก็อยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็กดติดตามช่องเราไว้นะ แล้วเจอกันใหม่นะคะใน EP ที่ 4 ค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า